ผม ยูโรเทพซ่าโอ้โห โอ้ว้าว ยุงตัวเท่า ก๋วยเจี๊ยบ ใช่ไหมเข้มหัดสวีวีวีไอเข้มเข้มอยู่ไหนอ่ะ
เข้มอยู่อุบล
อ่าเข้มอยู่บนเหรอ
โอ๊ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมมายึดช่องยูโรอะไร
ใช่ใช่ไอโฟนไอกดไฟล์ไมไอโฟนสิ
ฮะ
กดเหลือให้ยุงให้ยุงตามหาไหมเพราะว่ายุงเยอะ โทรศัพท์เพื่อนหายครับทุกคน
แจ้งให้หน่อยแจ้งหน่อย
อ่าทุกคนใครอ่าใครใครใครเห็นโทรใครเห็นโทรศัพท์เพื่อนผมบ้างครับ มีใครเห็นโทรศัพท์เพื่อนผมไหม
ครับ ของใครอ่ะ
ผมไลฟ์นี่พี่โอ้พี่พี่หล่อไปปะ
สองล้านกว่าคนเลยเหรอ
ใช่สองล้าน
โอ้โหดว่ะ
เขามาดูยุงพี่ยุงยุงกัด โอ้ย คันคัน
โทรศัพท์ใครวะ
อ้าวเจอแล้วเหรอ เออทุกคนไม่เป็นไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันหาโทรศัพท์เพื่อนนะครับ เจอเจอเจอแล้วครับ
ไม่เข็ดไม่เข็ดเราเนี่ยไม่เข็ด
ยุงสีอะไรยุงยุงที่นี่เป็นสีอะไรปะ
สี สีเหลือง
ยุงที่นี่สีเหลืองครับ ใช่ มันกัดวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาด้วย
แต่ยุงมาเดินมากัดนะใช่ไหม
ยุงบินมาเมื่อกี้
เอาละ
ใช่ เดี๋ยว ขอดูหน้ามาสุหน่อย อ่ะครับอาจจะไปอยู่ครับวันที่สาม สี เขียงสีเชียงใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยว ผมอ่ะเป็นแบบ สิงห์นักบิดนะ ผมเป็นสิงห์นักบิด แว้นกลับบ้านดีๆนะ นี่ แต่ว่าผมยังไม่กลับหรอกเดี๋ยวผมต้อง เข้าไปพูดคุยกับทีมก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่หมวกกันน็อกก่อน จะใส่หมวกกันน็อกให้ดูนะวิธีการใส่หมวกกันน็อกที่ถูกต้องมันจะต้องใส่แบบนี้ นี่ใส่ ชุบ นี่เห็นไหม แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เราก็ไปคุยกับพี่ๆเขา ว่าเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ย การเตะฟุตบอลเนี่ยมันจะมีการกระทบกระทั่งกันซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรต่อไปเขาจะมาฟาดเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้น นอกจากยุงแล้วเราก็ต้องป้องกันไม้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับ อยากซ้อนท้ายจัง แม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีประชุมทีมด้วย อันนี้พี่เบนคนคนนี้คนนี้ชื่อพี่เบน
ทางเดียวอ่ะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหมแบบ ใช่ไหม
ยูโรได้กิ้วน้อง
โอ้ยครับผม
พี่เก็บรักมุกพี่แตกเลย ไม่พอดีเลนเส้นขวาเราหายไปตัวด้วยไงถูกป่ะไอ้เข้มมานะว่ามันมันดึงความสนใจไปได้น้อย
ใช่ ทะเบียนรถอะไรพรุ่งนี้หวยออกโอ้
หวยออกวันนี้ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้พี่วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด หวยออกอะไรล่ะทีเนี้ยพี่มุกดามีไหมมีไหมอะไรครับ
อะไรได้เหรอ
เราเอาของให้มาส่งที่
ของอะไรอ่ะ
ชุด
จะมาส่งที่นี่ทำไมอ่ะ
บอกให้มันชิน
ก็เราอยู่นี่จะได้
พยายามจะซ้อมให้มันชินคือที่เราที่ผ่านมา
ของอะไรอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงเอง
ตอนนี้เราเริ่มเราเริ่ม
อ๋อพี่ยังไม่กลับเหรอ
คือพูดตรงนะเรื่องเดียวเลยนะเรื่องเดียวที่เราต้องปรับปรุง
คือเดี๋ยวไปนู้นเดี๋ยวมันไม่ไปถึงก่อน
เสียบอลแล้วแม่งเดิน
ไปไหน
ที่คอนโด
กระดุมเลือดเลย
ก็เอาไปที่คอนโดสิ
เวลา
ไม่
พี่ออก
รับปุ๊บแม่งเดิน
เดี๋ยวมันปิดเดี๋ยวมันปิด
กินแรงเพื่อนไอ้เนี่ย
อ่ะโอ้ยพี่จะรออยู่นี่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ข้อนี้บอกเลยภาพรวมแม่ง
ก็ให้เขาไปวางไว้สิ
เกือบทั้งทีม
โอ้พี่แบบพี่ต้องใช้แบบเบรนพี่แบบคิดบ้างนะ
มันไกลนี่มันใกล้ไง
อาตามใจพี่เท่านั้นอ่ะ
ไม่มัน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 มันไม่ทำหน้าที่ตัวเอง
ใช่ไหม
รักมันทำหน้าที่ตัวเองนะช่วยคน
เข้มไปทำไมอุบล
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ ต้องถามพี่เข้มเอานะครับ ทำไมไฟน้ำค้างวันจบเร็วจัง หนึ่งชั่วโมง
ได้มันไม่มองคน
หนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมลงแล้วเพราะว่า
ต้นหลัง
ไม่ไหวแล้วคันมาก
มันไม่
กลับไปน่าจะเป็นไข้เลือดออกอยู่
ถ้าเราตัดสินใจมันรู้ไง
โบราณเขาว่าตบกลางไลฟ์ยุงจะไม่กัด ละครที่ยูโรเล่นน่ารักอะกับมุกขอบคุณครับ
ใครใครเก็บกระดานไปบ้าง
ใช่ไหม
ไม่ต้องทำใจเพราะสินชัยแม่งเขาเขาอยู่
พี่หิวข้าวปะหรือพี่ไม่หิว พี่จะกลับบ้านไปพักผ่อนใช่ไหม
สินชัยแล้วที่เราโดนทีสี่ห้าหนึ่งตอนนี้โดนเยอะไปหน่อย
ใช่ปะ โอเค ได้
โอ้โหซ้ายขวา
ไม่หรือว่าไปหาอะไรกินแล้วให้ของไปส่งที่ร้านอาหารดีไหม กดไปแล้วเหรอโอ้แย่จัง
ไม่เดี๋ยว
นะเราเก็บบอลไม่ได้นะ
พี่ยูโรใส่เสื้อเบอร์อะไรจะซื้อหวย ผมใส่เสื้อเบอร์ห้าสิบหกครับ
เดี๋ยวต้องจดไว้เลยว่าหลีสินชัยแม่งสไตล์นะ
สนามบอลกับที่พักไกลกันไหมคะ
เราต้องรู้แล้ว
ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้พี่ก็งงสินชัยจะทีมใครว่าจำไม่
ไปไลฟ์ไหนไอจีต่อพี่ยูโรขับดีๆนะครับขอบคุณมากครับ
ทีมเป็นตุ๊ก เอาใหม่เดี๋ยวเราลองดูหน่อย พี่ไม่ได้บอลเลยนะ
มาแน่พรุ่งนี้รวย
บอลไม่ไม่มาเลยเว้ย
อืม เดี๋ยวผมลงแล้วนะทุกคนนะ
ไอ้เหี้ยกายกูเหมือนกูอายุสิบแปดเลยสัส
เป็นแบบคนว่า ไลฟ์นี้ นี่มันจะเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยนะครับ ออกกำลังกายมาแล้วแบบ energy หมดไปกับการออกกำลังกายแล้ว
ไอ้กลางผมยิงได้นะลูกนั้นน่ะ
ก็จะเป็นการพูดแบบ
ไม่แจ็คไม่แจ็คมันรับดี
ใส่เสื้อใช่ครับวันนี้วันฮาโลวีนครับเลยใส่เสื้อผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีแดงแมนยูไง พลพรรคปีศาจแดง
ในช่วง ช่วงช่วงนี้สตาร์บาเทอร์ฟอร์มตกนะสามสี่แบบนะนะนะเป็นนะสังเกตไหมไม่ไม่สามแมตช์ติดแล้วเป็นอย่างเงี้ย
จงมาไลฟ์ ขับรถดีๆ
นะ เป็น
ชอบไฟน้ำค้างมากโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ที่แล้วไม่มันไม่แต่ที่แล้วไม่เป็นอาทิตย์แล้วโคตรมันนะ
ขอบคุณฝากติดตามต่อใช่
ยูโร อาทิตย์แล้วไม่มัน
อาทิตย์แล้วมันมาก
สามสองแพ้แบบแพ้แบบจะชนะเราชนเสาชนคานอ่ะเป็น แต่ทีมที่เขาอ่านแล้วทีมที่เขาเก่า
อืม โอ้
ไม่ถึงใจก็ต้องยอมรับว่า
ยังไงก็ขอบคุณ ทุกคนมากที่เข้ามาชมกันขอบคุณของขวัญด้วยนะ
นะเขาเก่าจริง ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเรารู้ว่าเป็นสินใจเราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่
เดี๋ยวผมขอตัวไป เกาแขนเกาขาเกาไหล่ก่อนทุกคนมีความสุขมากๆในวันฮาโลวีนนะครับ
เดี๋ยวคิดได้ อันเนี้ยอันเนี้ย ผิดพลาดที่พี่อันนี้พี่ยอมรับเพราะว่า
พักผ่อนเยอะๆไว้พบกัน
กูก็นึกไม่ออกสินใจ อ๋อเดียวตุ๊กก็ก็กะว่าจะเอากลางพอดีไอ้ตุ๊กไม่มา
นะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ